สวัสดีทุกคน และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกมยันเดเละเดโมเช่นเคยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยมาอยู่ในห้องชั้นใต้ดินนะคะ ซึ่งเขาก็ทำใหม่นะคะทุกคนซึ่งเหมาะสำหรับการลักพาตัวนะคะ คนกลับมาที่บ้านเนี่ยหลายๆคนเลยนะคะ เออ เอาละเอาละเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนปอจะมา พาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าถ้าเราลักพาตัวเนี่ยกลับมาที่บ้านเนี่ยหลายๆคนนะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเป็นอัปเดตใหม่ที่ค่อนข้างว้าวที่สุดเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมีใครหลายๆคนที่ถูกใจมากๆเลยนะคะ ทุกคน เอาล่ะเอาล่ะ วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีกันนะ นั่นน่ะสิคะคุณแม่ขาวันนี้เนี่ยเราจะลักพาตัวใครกลับบ้านดีนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกแน่นอนค่ะ คนที่เราเนี่ยสามารถนะคะลักพาตัวกลับบ้านได้คือ จะเป็นเพียงผู้หญิงเท่านั้นนะคะ คือผู้ชายเนี่ยเราจะไม่สามารถนะคะลักพาตัวเขากลับบ้านได้ค่ะ ทุกคนเพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้างแรงเยอะนะคะ เราเนี่ยก็คือไม่สามารถนะคะสู้แรงผู้ชายได้ค่ะ ก็เลยจะลักพาตัวได้แค่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะโอ้เฮ้ย จะบอกว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะทำให้ทรงผมของผู้หญิงคนนี้นะคะ มันดูแบ๊วขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคือไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะเนี่ยว้าวเอาล่ะปอนะคะก็เล็งผู้หญิงคนนี้ไว้แล้วล่ะค่ะทุกคน นางผู้หญิงคนนี้นะคะ จะเป็นคนแรกที่เราเนี่ยจะเอากลับบ้านนะคะทุกคน อืมใช่แล้วอุ้ย
Are you
อะไรอ่ะตกใจหมดเลยค่ะทุกคน
okay?
โอ้ย
What do you
อย่ามาทำแบบนี้นะ เอาละค่ะ อันดับแรกนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องทำการนะคะ เก็บพอยต์ค่ะ ให้ได้ห้าสิบนะคะ ถึงจะสามารถนะคะซื้อขวดยาวางสลบได้นะคะ แต่ว่าเหมือนมันจะมีในห้องนี้นะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยปอเฮ้ออ๋อ มันล็อกอยู่นี่หว่า โอเค โอเค เอาล่ะ คือเราต้องเข้ามาในห้องนี้ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้กิฟต์หนีบนะคะ เพื่อทำให้เราสามารถนะคะ งัดแงะไอ้ตู้นี้ได้นะคะ มันน่าจะใช้แค่กิฟต์อย่างเดียวปะวะ อ้อ เดี๋ยวนะ ไม่สิ มันต้องใช้กิฟต์ใช่ไหม แล้วก็ใช้อันที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ทุกคน นี่เลย เอาล่ะพอเราได้อุปกรณ์มาครบแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยขึ้นมาที่ชั้นสองค่ะ เพื่อคราฟนะคะ คราฟที่งัดตู้ค่ะทุกคน โคตรเก๋เลยอะนี่เลยนี่เลยมันคือห้องนี้เลยนะคะ ไปค่ะ มาคราฟของกันดีกว่า นี่ไง โอเค อ้าว เราได้มาแล้วนะคะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าคือจะบอกว่าเกมอ่ะเขาแบบทำใหม่มาแบบว่าหลายๆอย่างเลยนะคะ อ่าโอเค แต่ว่าในการขโมยเนี่ย เราต้องอย่าให้ใครเห็นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเกมแน่นอนเลย อ่า กลับมาที่ห้องนี้เลยค่ะทุกคน อุ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ เราจะให้นางพยาบาลคนนี้นะคะ เห็นไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เราจะมารอจังหวะให้นางเนี่ยเดินไปที่อื่นกันนะคะทุกคน ตอนนี้แหละค่ะทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมใช้ไม่ได้ เฮ้ยจะผ่านแล้ว อะไรหรอ มันล็อกอยู่ เฮ้ยทำไงดีล่ะคะ ไม่เห็นใช้ได้เลยอะ เอ้า ทำไงดีอะ ก็เราได้ของมาแล้วนี่หว่า ทำไมถึงใช้ไม่ได้วะ เอ้า อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น
Uh.
คือไม่รู้ว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้นะคะ แบบนี้เนี่ยเราก็แย่ละสิคะทุกคน เอ้า ทำไงดีล่ะเนี่ย ปกติคือมันต้องได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือไม่ได้เฉยเลยอะ แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะนี่ คือเราเนี่ยไม่มีแต้มที่จะซื้อของเลยนะคะ งั้นก็คงต้องทำการเออแอบถ่ายกกนแล้วแหละค่ะทุกคนค่ะเพื่อหาแต้มนะคะ โอ้ my god แล้วคือกว่าปอจะหาครบห้าสิบแต้มคือแบบใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะทุกคนแบบนี้เนี่ยก็แย่เลยสิคะ เฮ้ย ตอนนี้แหละค่ะ ตอนนี้แหละค่ะ เออ เอาไหมเออโอเค เราต้องเนียนๆนะครับ เฮ้ยไม่ได้ เอาไหมเออเต็มๆเลย เอาล่ะ เดี๋ยวปอขออนุญาตนะคะ ไปหาถ่ายกกนก่อนแล้วกันนะคะทุกคน
Two hours later.
โอเคค่ะ ทุกคนเราก็ได้ point นะคะ มาครบห้าสิบ point แล้วนะคะ เฮ้ย อันดับต่อไปคือเราต้องมาทำการนะคะ drop ยาสลบค่ะ ใช่แล้ว นี่กว่าปอจะหามาได้เนี่ย บอกเลยว่าก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะเนี่ย เอาล่ะ นี่เลย หัวเขียวนี่นางคือคนนี้ค่ะ
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost How am I supposed to see?
คนที่เราอยากได้นะ คะ สวัสดี
โอ้ยเดี๋ยวตอนที่อัด
Really?
ได้เลย
แห่งก่อน
แล้วก็
Oh my god.
เอาของให้นางนะคะทุกคน
I'm so accustomed.
แต่ว่าปอเนี่ยลืมไปเลยค่ะว่าเราต้องไปเข้าชมรม gaming ก่อนนะคะ
Sure. Let's do it.
เพื่อไปฝึกวิชามือเบาค่ะทุกคน ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราลืมเนี่ยภารกิจจะพลาดทันทีเลยนะคะ เออ ก็คือต้องมาที่ห้อง เอิ่ม ห้อง cast เกมนะคะทุกคน ขอเข้าเลยค่ะทุกคน มีทำการจอยนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝึกวิชามือเบาค่ะ มันคืออันนี้นะคะทุกคนลุยเลยตึดึง โอเค มารอบนี้หล่อนไม่รอดแน่นอนนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเวลาเหลือน้อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าเรียนกันหมดแล้ว โอ๊ยให้ตายเถอะ จะทันไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็ต้องรอตอนพักกลางวันนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ แต่ปอว่านะ อาจจะทันก็ได้นะคะ ฮัลโหลเพื่อนมานี่เร็ว โอเค ตามมาเลยตามมาเลย คือปอเนี่ยก็แบบชอบคนนี้อ่ะก็เลยอยากได้คนนี้กลับบ้านนะคะ ทุกคน <laughs> เข้ามาเลยจ้า สุดสวยของพี่เออทำการปิดประตูค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อืม อืม ลายแรกผ่านไป <laughs> เออมันนี่เร็ว กลับบ้านกันดีกว่า สุดสวยของพี่ <laughs> ว่าเราเนี่ยอยากจะแบบว่าลักพาตัวคนกลับบ้านเฉยๆนะคะ มันถึงเวลาที่ฉันเนี่ยจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวจะมีคนเนี่ยหิวข้าวตายนะคะ พี่สาวน้อยอุ้ยโอ้อันนี้คือเป็นชุดใหม่ค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นชุดใหม่ที่แบบว่า ทุกคนเอาแหละ คนต่อไปที่เราจะเอากลับบ้านเนี่ย อืม ต้องเป็นสาวผมสีชมพูแล้วล่ะค่ะ เออเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเธอคนนี้ดีนะ ก็น่าสนใจอยู่นะคะทุกคน เอาเป็นเธอแล้วกันเนาะสุดสวย อืม เอ๊ะ ไม่สิ ไม่สิ ไม่ไม่ไม่ ขอเป็นคนนี้แล้วกันนะคะ เอ้า เอ้าไม่คุยหรอ เอ้าโหหยิ่งด้วย เขาไม่ยอมคุยกับเรานะคะทุกคน อืม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องไปหา
What do you mean?
point เหมือนเดิมเลยค่ะ
Uh.
โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ปอก็ถ่ายกกนของเพื่อนๆนะคะ มาจนครบ ห้าสิบ แต้มแล้วนะคะ เอาล่ะ รอบนี้นะคะ ทุกคนเราต้องเอาเพื่อนๆเนี่ยกลับบ้านให้ได้นะคะ
What do you mean?
drop มาเลยเพื่อนยาก และเราก็ต้องไปที่ห้องพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ เพื่อไปขโมยนะคะ เข็มฉีดยาค่ะทุกคน เข็มฉีดยา กำลังดูอะไรอยู่เหรอคะนางพยาบาล ช่วยเดินไปไวๆได้ไหมคะ นี่เราได้เข็มฉีดยามาแล้วค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวปอขอขึ้นไปเอาหนังสือเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้นะคะ นี่เลยฟึ่มเราได้มาแล้วค่ะ เราจะมาหาเหยื่อกันนะคะ เหยื่อสำหรับในวันนี้คือ ผู้หญิง ผมสีชมพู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 เอาคนนี้แล้วกันนะคะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
I have to write a report about how am I this is
เขาต้องการหนังสือนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ
Really? You have
นี่ แล้วก็เอาให้เขาเลยนะคะทุกคน
Oh my god.
โอ้ my god ขอบคุณนะคะยันแจงได้เวลาที่เธอจะต้องตามฉันมาแล้วแหละ เหตุผลที่เราช่วยเขาเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยหวังผลประโยชน์จากเขานะคะ <laughs> เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟรึบรอบนี้เลยค่ะทุกคนปอไม่พลาดแน่นอน มาเออนี่แน่ นี่แน่ กลับบ้านด้วยกันนะสาวน้อย โอเคค่ะทุกคน ไปค่ะ นี่แน่ เข้าไปเลยจ้า อืม เรียบร้อย เฟรม โอเค ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะยูฮูยูฮูเราได้คนที่สองมาแล้วค่ะทุกคน แบบนี้เนี่ย ชิวๆเลย นี่ มีคนหายตัวไปนะคะ ใครก็ไม่รู้จ้า ไปค่ะ วันที่หกนะคะ ไหนขอดูผลงานของดิฉันหน่อยสิ โอ้ my god โอ้ my fucking god ก็คือ เธอคนนี้นะคะ โดนปิดตาค่ะ แต่ว่าคนนี้เนี่ยไม่โดนปิดตานะคะ เราก็ถ่ายกกนนะคะ มาได้ครบ ห้าสิบ point เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนทำการ drop ของได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
What do you
ปึ้ม
Pleasure.
นี่ เอาล่ะ คนที่สามบอกเลยว่าต้องมาแน่นอนนะคะ เอ๊ะ ใครดีนะ ใครกันนะ ที่จะเป็นผู้โชคดีนะคะทุกคน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฮ้ย หรือว่าจะเป็นสาวผมแดงดีไหมล่ะคะเพื่อนๆขาเฮ้ย แต่ว่าเราต้องนะคะทำการขโมยเข็มฉีดยาก่อนค่ะทุกคน นี่นางพยาบาล เจ้าก้างขวางคอ นี่เราได้เข็มมาแล้วนะคะ คนต่อไปเนี่ยขอเป็นสาวผมสีแดงแล้วกันนะคะ คือผู้หญิงคนนี้เลย ค่ะทุกคน
I how is it really?
นี่เอาไป
Oh.
โอ้ my god ขอบคุณนะคะยินจัง เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อน แค่นี้เนี่ยจิ๊บจอย ว่าแต่ว่างไหมล่ะ อ๋อว่างค่ะ งั้นก็ตามมันเลยถ้าว่างน่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยมีของอร่อยอร่อยจะให้เธอกินน่ะ เอ๊ตามมันแล้วตามมาเร็ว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 อย่าชักช้าให้มันมากความนะเพื่อนตามมาเฮ้ยต้องคุยต่อค่ะเพราะว่า ต้องต่อเวลานะคะทุกคนนี่แหละตอนนี้เลยค่ะเข้ามาเลยค่ะมาเริ่มตือดึมตือดึมตือดึมอย่าหันหลังมาเชียวล่ะหนูน้อย เรียบร้อยค่ะ อืม เป็นงานที่ชิวๆเนาะไปค่ะที่รักค่ะกลับบ้านกันดีกว่านะคะ นี่เข้าไปซะ เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนกลับบ้านค่ะเดี๋ยวปอจะมาเร่งเวลาแล้วกันนะคะเพราะว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะคะทุกคนไปค่ะเอาล่ะกลับบ้านกันดีกว่า มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะคะคนที่สามของเรานะคะ ไหนขอดูผลงานหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไงวู้ฮู้ นี่นี่นี่แล้วคนที่สามอยู่ไหนล่ะเพื่อน เอ้าอ๋อนี่ไง <laughs> ก็คือนั่งกันคนละมุมเลยนะคะทุกคนค่ะคนที่สามไม่ต้องเศร้าไปนะเพื่อนยาก <laughs> สภาพแต่ละคนคือบอกตรงๆว่าไม่ไหวแล้วหรือเปล่านี่ หวัดดีอุ๊ยอะไรอ่ะ
What are you doing?
อุ้ย
Don't come any closer! Stay away!
Stop Stop No no มีคนกำลังร้องขอนะคะว่าอย่าฆ่าฉันเลยทำไมถึงทำแบบนี้คะ แบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยไม่ใจอ่อนหรอกค่ะทุกคนเพราะว่าเราคือยันเดเละนะคะแล้วเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะปอจะมาลักพาตัวนะคะให้ครบเจ็ดคนให้ได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาไปแค่สามคนก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย